The Knowledge Story เรื่องราวดีๆ รอบๆตัวที่เราจะนำมาสรุปให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง วิธีการอ่านใจคนนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการอ่านใจคนยังไง และมันมีประโยชน์อย่างไร ถ้าเราสามารถอ่านใจคนได้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การอ่านใจคนเนี่ยเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ และมันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างแม่นยำเหมือนกันในทุกๆครั้งแน่นอน เนื่องจากมันมีหลายปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมและทฤษฎีที่ยังไม่แน่นอนในด้านนี้ด้วยนะครับ มันเลยทำให้การอ่านใจคนเนี่ยมันบอกไม่ได้ว่ามันจะชัวร์ขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีบางวิธีที่สามารถช่วยให้เข้าใจและอ่านใจคนได้บ้างนะครับ ก็อาจจะ พอช่วยได้บ้าง พอสังเขปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาไล่ทีละข้อว่าเราสามารถที่จะ อ่านใจคนได้จากวิธีใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลย โดยเขาบอกว่าการอ่านใจคนเนี่ยมันเริ่มจากการฟังครับ การฟังมันเป็นกระบวนการที่สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารอย่างหนึ่ง การสังเกตลักษณะการพูดของคนนะครับ ว่าเขาใช้ภาษาแบบไหนใช้คำพูดอะไร มีวิธีการพูดแบบไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญ แม้กระทั่งน้ำเสียง ถูกไหมครับ ถ้าเราฟังแล้วน้ำเสียงเขาค่อนข้างที่จะเป็นมิตร เราก็จะรู้แล้วว่าเขา มาแบบเป็นมิตร แต่ถ้าดู ขึงขังหน่อย อันนี้ก็เริ่มที่จะ เริ่มไม่เป็นมิตรแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะครับ สังเกตจากท่าทางเขาก็ได้นะครับ ท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งใบหน้าก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงอารมณ์นะครับที่แสดงออกมาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญ นอกจากการฟังนะครับ ความสนใจนะครับ การให้ความสนใจตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน การสนใจในการที่จะรู้จักคนอื่นนะครับ สามารถช่วยคุณเข้าใจมุมมองและมีความเข้าใจในสภาพความคิดของเขาได้นะครับ คือเราอาจจะต้อง เห็นภาพถึงความสนใจในการที่จะรับรู้ว่าเขามีความสนใจทางด้านไหน หรือว่ามีการคิดด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ตรงนี้เราก็จะรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงต่อ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบที่สามารถที่จะอ่านใจเขาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ เข้าใจหรือรู้ภูมิหลังของเขานะครับ ว่าความเป็นมาของเขาเป็นยังไง การรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือประวัติส่วนตัวนะครับ ประวัติความเป็นมาของเขา จะช่วยให้เข้าใจและอ่านใจเขาได้ง่ายขึ้น อย่างยกตัวอย่างว่า เราจะคุยกับเด็กคนหนึ่งที่มีภูมิหลังเรื่องของพ่อแม่หย่าร้างกันอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราจะรู้ว่าเด็กคนนี้เวลาที่พูดออกมาเนี่ย น้ำเสียงที่พูดออกมามีความอ่อนโยนอ่อนหวานแค่ไหนหรือว่ามีความโดดเดี่ยวหรือเปล่าตรงนั้นเราก็จะสามารถที่จะอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเรารู้ภูมิหลังเขาตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ การแสดงความสนใจในการพูดคุยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญการสอบถามและให้ความสนใจในประเด็นที่คนคนนั้นสนใจเนี่ยจะช่วยให้คุณได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่เขาได้พูดมาแล้วเนี่ยเราไปแสดงความสนใจเพิ่มเติมเนี่ย ดีเทลหรือข้อมูลที่เชิงลึกก็อาจจะมีมากออกมาด้วยนะครับแต่ถ้าเราแบบ ไม่ได้สนใจเขาเลยหรือพูดแบบผิวเผินเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลแบบผิวเผินเช่นกันแต่ถ้าเราให้ความสนใจในการที่จะฟังเขามากๆหรือการเข้าไปถึง ในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดข้อมูลออกมาได้มากด้วยเช่นกันตรงนั้นนะครับการติดตามการกระทำนะครับอันนี้หมายถึงการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมทั่วๆไปของคนคนนั้นนะครับว่าเขา มีพฤติกรรมยังไงมีการกระทำยังไงบ้างนะครับมันสามารถช่วยให้การวิเคราะห์ของเราเนี่ยเข้าใจเขาได้มากขึ้นนะครับถ้าเรารู้ว่าเขามีพฤติกรรม ดังด้านนี้เป็นพิเศษเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคคนนี้มีความคิดแนวคิดแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วย support ได้เหมือนกัน ซึ่งการอ่านใจคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แม่นยำ 100% หรอกครับแต่การใช้วิธีการต่างๆเหล่านี้มันอาจทำให้เข้าใจเขามากขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับเราได้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงเขาได้มากขึ้น เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยเกี่ยวกับ บางปัจจัยที่สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้หลังจากที่ผมได้พูดในเรื่องของบางข้อในตะกี้ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับภาษา ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ตรงนี้ด้วยนะครับ การศึกษาภาษาตามวิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยให้ทราบถึงความคิดและอารมณ์ของคนได้ซึ่งหลายคนคงจะงงนะว่ามันคืออะไร ผู้ศึกษาภาษาตามวิทยาศาสตร์จะสังเกตการใช้ภาษาตัวอย่างการเคลื่อนไหวของตา และอื่นๆเป็นองค์ประกอบนะครับเพื่อมาวิเคราะห์ความหมายทางด้านจิตวิทยาตรงนี้จะเป็น ตัวช่วยถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือการเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับหรือสถิติต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวช่วย ในการที่จะทราบถึงความคิดหรือความในใจของเขาแล้วก็จะมาตีทางด้านจิตวิทยาเข้าไปบวกเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ ที่เป็นปัจจัยด้วยเหมือนกัน การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้นนะครับมันก็คล้ายๆกับว่าถ้าเราทำตัวแบบสนิทสนมกัน ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันก็จะมีมากเขาก็จะสามารถที่จะ บ่งบอกหรือบอกเราได้มากขึ้นตรงนั้นไปด้วย การเชื่อมโยงและการสร้างความเข้าใจในความรู้สึกและความคิดของคนอื่นเนี่ยจะเพิ่ม โอกาสในการให้เราอ่านใจเขาได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ <coughs> การเข้าใจทางจิตวิทยา การศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ การเรียนรู้และกระบวนการทางจิตวิทยาสามารถช่วยให้เราเข้าใจและอ่านใจคน ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะด้านจิตวิทยาเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วนะครับ มันเหมือนกับการที่เราเข้าไปถึงจิตใจของเขานะครับ ว่าเขาตอบโต้มาเราด้วยที่ จากการที่เราถามไปแล้วเขาตอบโต้มาด้วยคำตอบแบบนี้เขามีความคิด เบี่ยงเบนไปทางด้านไหน อันนี้เราก็สามารถที่จะ อ่านเขาได้คร่าวๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ แต่มันอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เพราะจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือการสร้างความไว้วางใจครับ เมื่อคนที่เราคุยด้วยเนี่ยรู้ว่าคุณเนี่ยน่าไว้วางใจเนี่ย พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะเปิดเผยความรู้สึกเชิงลึกออกมาได้มากขึ้น ตรงนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องสร้างความไว้วางใจให้กับคนที่เรากำลังจะไปคุยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า คุยไประแวงไป อันนี้คุณก็จะไม่ได้ข้อมูลที่จริงๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย อีกข้อหนึ่งก็เป็นความรู้เกี่ยวกับสภาพอารมณ์นะครับ การทราบถึงสภาพอารมณ์ของคนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ การรับรู้และการเข้าใจถึงความรู้สึกเนี่ยที่ซับซ้อนของคน ที่คุณสนใจเนี่ยจะช่วยให้คุณอ่านใจเขาได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ว่าอารมณ์ในสิ่งที่เขากำลังแสดงออกมาเนี่ยเรารู้จริงหรือเปล่านะครับ บางทีอาจจะกระทบกระทั่งกันได้ถ้าเราไม่เข้าใจ ตรงนั้นก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับ การอ่านใจคนเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานะครับ และความสนใจในการศึกษาพฤติกรรมและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้น เป็นเวลาพอสมควรนะครับ มันคงไม่ได้ทำโดยฉับไว หรือทำโดยเร็วนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย การพัฒนาทักษะของคุณในตรงนี้มันก็ต้อง เริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนั้นนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เขาไว้ใจที่สุด แล้วก็ค่อยๆพัฒนาในบางสิ่งบางอย่าง หรือการสื่อสารเพิ่มมากขึ้นให้มันมากกว่าเดิม ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปพัฒนาต่อนะครับ แล้วสรุปเราจะได้อะไรถ้าเราอ่านใจคนได้ล่ะครับ การอ่านใจคนเนี่ยมันได้ผลที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือบางมุมที่มีประโยชน์ที่คุณอาจจะได้จากการอ่านใจคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปทีละข้อๆนะครับ หนึ่งก็คือการสร้างความรู้สึกของความเข้าใจนะครับ การอ่านใจคนที่ดีเนี่ยช่วยให้คุณสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความคิดความรู้สึก และมุมมองของคนคนนั้นที่เรากำลังคุยด้วย ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราเข้าใจเขามากขึ้น เรารู้ความคิดความรู้สึกเขาจริงๆเนี่ย การพูดคุยหรือการแสดงออกมันก็จะจริงใจกันมากขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วยสร้างความร่วมมือและความไว้ใจในความสัมพันธ์ระหว่างกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าเราอ่านใจเขาได้นะครับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เราก็สามารถที่จะ เชื่อมความสัมพันธ์ตรงนี้ได้มากขึ้นไปด้วย ลดความขัดแย้งอันนี้แน่นอนครับ ความเข้าใจอาจจะช่วยลดความขัดแย้งและปัญหาระหว่างทางระหว่างบุคคลที่อาจจะบานปลายได้นะครับ จากเรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งถ้าคุณเข้าใจหรืออ่านใจเขาได้ว่าเขากำลังจะคิดในไปในทางไหนเนี่ย คุณก็สามารถที่จะรับมือเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะ มีวิธีการเบี่ยงเบนหรือมีวิธีการรับมือเขาได้อย่างฉับไวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยคุณได้ในหน้างานตรงนั้น ถ้าคุณได้พูดคุยกัน กับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังขัดแย้งกันอยู่นะครับ มีความสัมพันธ์ทางด้านสังคมที่ดีขึ้นนะครับ การเข้าใจคนอื่นเนี่ย สร้างสัมพันธภาพทางสังคมและเสริมสร้างความเข้าใจในกลุ่มคนในสังคมได้ดีขึ้นทำให้สังคมน่าอยู่และเป็นสุขขึ้นนะครับ คนที่ถูกอ่านใจอาจจะรับความรู้สึกว่าได้รับความสนใจตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องแสดงไปให้เขาสัมผัสได้นะครับ คนที่รู้ว่าเขาถูกอ่านใจเนี่ยมักมีความรู้สึกได้รับการสนใจและเคารพ ความเข้าใจที่เราสามารถอ่านใจเขาได้เนี่ยส่งเสริมการเปิดเผยความคิดและความรู้สึกทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อต่อไปการเลี่ยงความเข้าใจผิดนะครับการอ่านใจคนเนี่ยช่วยลดโอกาสที่จะเข้าใจผิดกันและกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลดความขัดแย้งเนี่ยที่ข้อตะกี้ที่พูดไปแล้ว การอ่านใจคนไม่เพียงแต่เป็นทักษะที่ดีในการสื่อสารเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วย ให้สร้างสังคมที่มีความสุขนะและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ การสื่อสารที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบมันหรือไม่เพราะบางทีมันขึ้นอยู่กับอุปนิสัยใจคอของคุณด้วยบางคนอาจจะไม่ชอบตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมถือคติที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญทำไมเราถึงต้องรู้ใจคน ถ้าคุณชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับและผมจะมาเสิร์ฟข้อมูลอย่างนี้กันอีกแน่นอนฝากติดตามด้วยครับผม The Knowledge เรื่องราวดีๆรอบๆตัวเอามาเล่าให้คุณฟัง